เออเข้าไปข้างในแต่ว่าไม่รู้ว่าเดินออกมาหรือยัง อุ้ยนักหลิว
พี่สแน็คไผ่หลิว
ไม่รู้จะถอยยังไงแล้ว ฮะ ก็ รับชมบรรยากาศสิ่งที่น่าสนใจของกู นัททำอะไร นัททำอะไรถ่ายถ่ายใครนะ ไหนชาลอต
ถ้าหลอดออกไปนู่นแล้ว
ไหนชาลอต
ถ้าหลอดไปนู่นแล้ว
ไปไหน
ข้างหน้าไปห้องน้ำมั้ง
อ๋อตกใจหมดนึกว่าออกไปแล้วอุ้ยขอโทษค่ะ เออตกใจหมด
ไม่จะเดินออกไป
เกือบได้วิ่งแล้ว อะไรนะ เออที่ตกใจเหมือนกันนึกว่าเดินออก
เดินออกไปแต่น่าจะเดินเดี๋ยวก็เดินเข้ามาแหละ
จะมาอะไร
แต่เล่นเอง
ฮะ
หนู
รอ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 ชาลอตออกมาไง
ลองไหน หนูก็อยู่อ้าวเหรอ
ยืนรอชาลอตออกมาอยู่
พนักมีนอนอยู่ข้างนอกไปอ้าวอ้าวไปไปเขานะ
แน็กน้องหลิว